โอเค สวัสดีคนที่หลงมาดูนะผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมอ่ะ Warframe นะผมไปวันนี้มีบาโลด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
อะไรวะเนี่ย
Ammo Stock ไง
อ่าแล้วมาแล้วบลู ไหนอ่ะ
ชุดเก่าเอ้ยแฟชั่นแมว
นี่ไงฟาร์ม ฟาร์ม ammo stock
แมว เอ้ยหมวกแบบนี้ผมชอบหมวก
โอเค อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่ใช่ไหมไอ ของเก่า ที่มันมีเพิ่มมา อะไรนะ ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าของใหม่ที่เราคาดว่ามันจะโผล่มา ขอบคุณ subscribe เก้าเดือนเก้าวันเก้าวันเหรอ เออเก้าเดือนจากคุณเดบาจูเตด้วยฮะ
เอ้ยชุดแมว
กดครับ กดครับ อันนี้อะไรนะไม่ได้ใช้เนี่ย
ชุดแมว
อืม
มันฟาร์มอะไรวะ
อะไรอะ ammo stock อ่า mod พามไอ้เหี้ยกูจะซื้อทำไมอะกูซื้อไปแล้วไอ้เหี้ยชิบหายละ หลอน
กดไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเอาไหมผม
เออกดไปสองใบเฉยเลย
เอาไหมผม
นี่พิสมาพิสมาผมซื้อครับซื้อ
มากูซื้อต่อเอง
ได้เลยพิสมาเฮ้ยเนี่ยพิสมาชักหน้าเดี๋ยวเอาไปเวลได้พิสมามาเชเต้ก็เวลได้นะครับธนูธนูนี้น่าจะตกแต่งอย่างเดียวเนาะ
นี่ไงมาเชเต้ตัวยังไม่มี
ไม่มาเชเต้ไม่มีก็ซื้อไปเลย
มาสกาน่า
ยังไม่เวลด้วย
กูเหลือแพ็คเท่าไหร่
เหมือนมอดพาม
โทวิ่งเมลี
จัดไปเลย
มอดพามจะมีแค่สองอันนะมีของอากันเอ้ยอากันนี่จำเป็นนะเนี่ย จำเป็นสุดๆนะฮะอันนี้
คำถามคือกูจะไปตีกูมีแพ็คเท่าไหร่
ยานยานนี้เป็นของอิสมา
มีไรเฟิลบวกสแลชเนี่ยจำเป็นไหม
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อไม่ได้ใช้
ไม่แฟงแฟงฟูเซเลตถ้าตีไอโดรอนตลอดมันจะดรอปอะ
นี่มันอ๋อดาบเคนโดดาบเคนโดผมว่าจะซื้อไม่ได้ซื้ออ่ะซื้อไปก่อนนะฮะ
เป็นรอเอาจาก
นี่น่าจะได้เอาไปแปะยานผมแปะเอาหมดอะ skin กาล่า skin กาล่าไม่สวยอ่ะไม่ใช่ main ด้วยแล้วก็ไม่สวยด้วยเพราะฉะนั้นไม่เอาเฮ้ยไอ้นี่มันชุด reuse นี่หว่า เนี่ยขายปีที่แล้วผมจำได้ที่มันมาแยกขายอ่ะเหมือนโดนรอบนี้เลย เนี่ยแต่เอามาขายเป็นเซตนะฮะ ทั้งกองเลยเนาะ ไอชุด <laughs> ชุดไอเสื้อไอเนี่ยเขาเรียกอะไรเสื้อเสื้อคอเต่าอ่ะเออ แต่งดีๆก็ได้นะแต่ว่าไว้ก่อนแล้วกัน ที่เหลือไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งอ๋อไอ้ฮาโลวีนเหรอ
แฟนทัดมาแฟนทัดมานี่อาวุธดีไหม
แฟนทัสมา แฟนทัสมาเหรอก็โอนะ
ปืน
ขายแพงไหม
ของ
ขายแพงไหมผมว่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่แพง
ไม่ขนาดนั้น
ไม่แพงจะได้ขายไปดูแคทไป
พาม
อ๋อแฟนทัสมาพามใช่ไหมไม่แพงไม่แพง
ใช่
ไม่แพงราคาร่วงราคาร่วงมากนะครับ เหมือนของรอบนี้ไม่ค่อยมีอะไรเนาะมีอ่าพามาสองใบนะฮะประมาณนี้แล้วก็อันนี้น่าจะอันเก่าปะใช่ไหม
คุณที คุณที
เก่าเหรอซื้อซื้อไปก่อน
ว่า
สกินดาบ
กินดาบเคนโดอะ
ธนุไค
มาใหม่มันก็แค่
ธนุไคลองสก
ของมาใหม่มันแค่ของแต่งไอ้นี่ปะเซนติเนลอะ
Who holding
ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยว
this long stick
มัน มี
is gay
นิวปะ
<laughs>
ไม่ มี
You are always my nigga.
<laughs>
โย่
<laughs> ไอ้พวกเฮีย
ไม่ niggas
ที่เหลือไม่มีอันนี้น่าจะเป็นอ่าแต่งยานผมเอาไปด้วยแล้วกันผมเอาของไปแต่งยานไปวางบนยานแม่งให้หมดอ่ะเออ
ยังไงมอดอาร์กัน
ของเล่นแมว
มดอากันใช่อา
อาร์กัน มา
มอนดาเมจ
กันต้องซื้อยังไงก็ต้องซื้อ
ใช่ทำให้ปืนแรงขึ้นโคตร
แล้วก็อ่านี่เลยเกราะแมวแบบทุนต่ำให้น้องกลายเป็นแม่มด ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มันเลือกผ่านไม่ได้ใช่ไหม
อะไรเนี่ย Day of the Dead
แมวมันใส่ทั้งตัว
อ๋อใช่ใช่มันเลือกผ่านไม่ได้ครับได้ทั้งมันใส่ทั้งตัวเลย
Dread เหรอ
ก็น่าจะไม่มีอะไรละบาโลวันนี้จืดมากนะฮะมีแค่ของใหม่อันเดียวแล้วก็ไอไอเนี่ยพิสมาสองอันเนาะที่เอาไปเวลแล้วก็มอดพามสองใบ
อะไรวะ
ประมาณนี้